ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้แอดก็จะพาไปหาหลักร้อยบนนะครับผม มีสูตรไหนเข้าบ้างสูตรไหนหลุด บ้างเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาหลักร้อย มันไม่เข้าอยู่สูตรหนึ่งเนาะมันหลุดอยู่สูตรหนึ่ง ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับผม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ก็คือตรงนี้นะครับเนาะ สูตรดับร้อยบนนะครับงวดวันที่1ที่ผ่านมานะ แอดเอามาวางไว้10สูตรเนาะ10สูตร จาก10สูตรนะครับผมลายหรือเปล่า จาก10สูตร อันนี้สูตรแรกผ่านเนาะ เอ๊ะเหมือนลายๆ สูตรแรกดับอยู่เนาะดับ7ผลรางวัลออกที่8เนาะ8 8 4 3เนาะ สูตรที่1อยู่ที่2อยู่ที่3ได้4อยู่ที่4อยู่ที่5หลุดนะสูตรที่5นี่หลุด นี่นะ นี่ก็อยู่อยู่อยู่ดับอยู่ดับอยู่ดับอยู่ ดับอยู่อยู่9สูตรนะครับผมหลุด1สูตรเนาะหลุด1สูตร แล้วทีนี้เลข สูตร หลักร้อยบนยาว ก็ยังเดินต่อนะแต่ตัวชนมันชนกันที่096ไม่มีเนาะให้เด่นไป096ไม่มีแต่ในสูตรเด่น มันยังมี8อยู่ ก็จะใช้ต่อนะครับใช้ตัวนี้เนาะสูตรเดินยาว หลักร้อยบน8ตัวเอามาสูตรเดียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอาสูตรดับหลักร้อยบนที่เหลือเนาะ9สูตรนี้มานะครับสูตรนี้ พักไปก่อนนะครับ <coughs> เริ่มต้นจากสูตรแรกนะครับสูตรดับหลักร้อยบนงวดประจำวันที่16เดือน12 67สูตรที่1 พันบวกร้อยบน9บวก8ได้7 7ลบ2ได้5นะเหลืออยู่5คาดว่าเท่านั้นนะครับเลข5เลข0เลขอะไรก็ช่างถ้าตรงกับเลขที่ท่านชอบใช้ไปเลยนะครับผมแอดเพียงทำเพียงตามสูตรเท่านั้นเนาะ ว่าอันไหนมันเดินต่ออันไหนมันดับอยู่ งวดต่อไปจะดับอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่มีใครทราบเนาะเอาตามสูตรก็แล้วกันนะครับผมสูตรที่1ได้5สูตรที่2นะครับ10หน่วยล่างบวกกันได้7 7คูณ3 3 7 21ลบ1ก็เท่ากับ11ลบ1ก็คือ1ลบ1เหลือ0นะครับเหลือ0สูตรที่2ได้0สูตรที่3เอาตามนี้เลยเนาะนี่มีข้อ1ข้อ2ข้อ4 6 2 12 2บวก6 2 12 2บวก7ได้9 4 5 20เป็น0ไม่เอา2บวก7ได้9 9บวก9ได้8 8บวก6ได้4 4บวก0ก็ได้4 4บวก8ได้2 2บวก5ได้7สูตรนี้ได้7เนาะสูตรต่อมาสูตรที่4 4 3 12 2บวก7ได้9 9บวก4คงที่ได้3นะสูตรต่อมาสูตรที่5 3 6 18 8บวก8ได้6 6บวก1ได้7 7บวก4ได้7 7บวก4ได้1นะครับ1บวก8 1บวก8ได้9 9บวก ใช่เปล่า6 6 6เอาใหม่เอาใหม่เนาะเอาใหม่8 2 16 8 2 16 3 6 18 8บวก8ได้6 8บวก8ได้6 6บวก1ได้7 7บวก4ได้1 1บวก6นี่8 2 16 1บวก6ได้7 7บวก1ได้8โอเคถูกต้องเนาะเนี่ย ตามันลายกลับไปกลับมาโทษทีนะครับผมสูตรที่6เนาะหน่วยบนบวก6 3บวก6ได้9วางเลยได้9สูตรนี้10หน่วยล่างบวก10หน่วยล่าง ลงท้ายด้วย2 2ลบ1 10หน่วยล่างบวก10หน่วยล่างมัน6 1เนาะ1ก็เป็นลงท้ายด้วย2 2ลบ1ก็จะเหลือ1นะครับสูตรนี้เหลือ1สูตรต่อมา9บวก6ได้5 5บวก2ได้7 7บวก5ได้2 2บวก8ได้0นี่ก็ได้0เหมือนกัน ก็เท่ากับว่าเอาคงที่มาวางเลยเท่ากับ1ตัวนี้เหลือ1ส่วนนี้เหลือ1ตัวที่9 3 4 12 2บวก2ได้4 4บวก3ได้7 7บวก6ได้3 3บวก5ได้8 8บวก8ได้6 6ลบ1เหลือ5โอเคนะครับผมเนาะ ก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9สูตรครบนะ มาดูตรงนี้ทีนี้เหลือ จากดับ เหลือจากดับร้อยบนแกเขียนไว้นี่มี2มี4มี6ก็คือ0อยู่นี่เนาะ0 1 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9นะครับผมเนาะจะอยากดูไหม <laughs> ที่เหลือนี่จะมาให้เห็นหรือเปล่านะครับเหลือจากดับร้อยบนเนาะ2 4 6 3ตัวเหลือ3ตัว คราวนี้มาดูสูตรหลักร้อยบนเดินยาวกันบ้างนะครับผม หลักร้อยบนคือ8เนาะแล้วก็บวกด้วยหน่วย คอ1นะแล้วก็บวกร้อยคอ2 1ครั้งแล้วบวก1คงที่นะบวกด้วย1คงที่ 8บวก1ได้9 6บวก5ได้1เนาะ8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0 1 2 3 4 0 1 2 3 4 5 6 6บวก3ได้9ก็จะได้8ตัว0 1 2 3 4 5 6 9นะครับผมเนาะ ตัวไหนที่มันชนกันบ้าง2 4 6 0ไม่มี1ไม่มี2 3ไม่มี4 5ไม่มี6ชนครบเลยเนาะ ก็9ไม่มีอยู่แล้ว2 4 6นะครับงวดนี้เนาะ2 4 6ชนกันทั้งหมดเลยทั้ง3ตัว ก็เลยให้เด่นไปที่ ตามนี้นะครับผมเนาะ สูตรดับหลักร้อยบนชน ที่เหลือจากดับ ร้อยบน ชนกันแล้วก็ได้อยู่ที่2 4 6เหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผม ร้อยบนงวดประจำวันที่16เดือน12 67แอดให้เด่นไปเลย3ตัวเนาะ3ตัว ถ้าจะหามาตัดอีกก็ยังไงล่ะ อันนี้เอาไว้ สำหรับท่านที่ชอบเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าชอบตัวไหนเลือกเอา ถ้าตัดอีก มันก็ตัดได้อยู่นั่นแหละแต่ตัดผิดตัวไหมตัดถูกตัวไหมอะไรอย่างนี้นะก็เลยยังไม่ตัดตอนนี้นะครับผมเอาไว้จับคู่กันเป็น3ตัวบนตรงก่อนเนาะแล้วค่อยเอาแต้มรวม3ตัวบนไปตัด แต้มรวม3ตัวบนก็ยังเดินต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับผม เด่นร้อยบนงวดประจำวันที่16เดือน12 67 2 4 6เนาะจะมาให้เห็นไหมนะครับ2 4 6 2xx 4xx 6xx หา10หน่วยมาใส่นะครับผมเนาะ10หน่วยที่แอดได้ทำไว้มีตัวไหนชอบบ้างเนาะก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับในชุด3ตัวบนตรงเนาะแล้วก็หาแต้มรวม3ตัวบนไปตัดนะครับผมขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ